สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันทางช่องชีลองฟาร์ม จากจังหวัดชัยภูมินะคะ เบอร์โทรของเราก็ 0879757335 นะคะ ชีลองฟาร์มแพะนะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะ ค่ะวันนี้ชีลองฟาร์มจะมารีวิวแพะของเราเองนะคะ ค่ะท่านใดสนใจนะคะ ตอนนี้เรายังมีแบ่งขายอยู่นะคะ แม่พันธุ์ ตอนนี้จะเลอะเปื้อนหน่อยนะคะ เพราะช่วงนี้เป็นสัตว์กันเยอะพอสมควรนะคะ พ่อพันธุ์ก็วุ่นวายกันนะคะ นี่นะคะ วุ่นวายกันลูกน้อยนะคะ ตัวเล็กของเรานะคะ ท่านใดสนใจนะคะ เรามีแบ่งนะคะ แม่พันธุ์นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกผสมบ้านๆนะคะ ส่วนมากจะท้องนะคะ บางตัวก็ท้องใหญ่แล้วนะคะ ให้มาเลือกมาชมกันก่อนนะคะ สนใจตัวไหนมาเลือกเอาเลยนะคะ ขายทุกตัวนะคะ ชอบตัวไหนนะคะ มาเลือกด้วยตาตัวเองเลยนะคะ แพะของเราก็จะประมาณนี้นะคะ แพะบ้านๆฟาร์มบ้านๆนะคะ สวยบ้างไม่สวยบ้างคะเขากันไปนะคะ แล้วแต่คนชอบนะคะ บางคนว่าตัวนี้ไม่สวยแต่บางคนมาดูอีกทีชอบสีแบบนี้ชอบแบบนี้ว่าสวยโครงสร้างแบบนี้ก็มีนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นเราเน้นอยากให้มาดูนะคะ แม่สาวของเราก็อยู่ประมาณ10แม่นะคะ ไม่เยอะมากนะคะ ทางเราก็ขอบอกเลยนะคะ แม่สาวไม่ตัวใหญ่มากนะคะ แม่สาวจะตัวเล็กนะคะ เพราะทางเราให้อาหารธรรมชาตินะคะ ให้หญ้าให้กระถินธรรมดานี้นะคะ ไม่ได้ใช้หัวอาหารนะคะ นี่นะคะส่วนมากจะเป็นแม่พันธุ์เก่านะคะ แม่พันธุ์ที่ผ่านการมีลูกแล้วก็จะประมาณ30แม่พันธุ์นะคะ ขายทุกตัวนะคะ ราคาเป็นกันเองนะคะ ถ้าซื้อเยอะก็มีส่วนลดธรรมดานะคะ มีรถรับส่งนะคะ จัดส่งให้พร้อมนะคะ บางคนก็ถามเข้ามานะคะ ก็จะมีค่าน้ำมันเล็กน้อยนะคะ ดูระยะทางด้วยนะคะ ระยะทางนะคะ ใกล้ไกลนะคะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ นะคะ แพะของเรานะคะ ชุดนี้พวกนี้จะเป็นพวกแม่สาวนะคะ นี่แม่สาวนะคะ นี่นะคะ พวกแม่สาวนะคะ แม่สาวจะไม่ตัวใหญ่นะคะ อย่างนี้นะคะ ตัวเล็กๆนะคะ ไม่ตัวใหญ่ อันนี้พวกนี้ผ่านการมีลูกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สนใจในการเลี้ยงแพะนะคะ ก็มาเลือกมาชมกันนะคะ 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะ ตาเห็นไม่เท่ามือคำนะคะ ก็มาชมที่ชีลองฟาร์มนะคะ อยู่หลังโกลบอลเฮาส์นะคะ สถานที่ตั้งชีลองฟาร์ม หรือใครจะ จับพิกัดมาเลยนะคะ เข้า Google Map นะคะ แผนที่นะคะ เข้าแผนที่จับพิกัดมาเลยนะคะ พิมพ์ว่าชีลองฟาร์มแพะนะคะ แล้ว นะคะ เราจะปักหมุดไว้ที่ เมมเผาศพบ้านชีลองนะคะ เพราะว่าเส้นทางที่มาถึงชีลองฟาร์มนี้ ไม่ถึงกิโลนะคะ หลังจากที่เราปักหมุดไว้ เพราะว่าถนนตัวนี้ไม่ได้สำรวจนะคะ ไม่ได้สำรวจจะไม่บอกทางเรานะคะ เพราะฉะนั้น มาถึง เข้ามาถ้าบางคนเข้ามาทางบ้านหนองนาแซงนะคะ ก็จะเลยหนองนาแซงมาก็จะออกมาเป็นบ้านชีลองนะคะ บ้านชีลองข้ามสะพานมาตรงมาเรื่อยๆนะคะ ออกมานอกบ้านก็จะ มี เมมเผาศพบ้านชีลองนะคะ เมรุนะคะ ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะ หรือว่า มาตาม GPS นะคะ GPS จะพามานะคะ มันจะเป็นถนนลูกรังแดงๆนะคะ เข้ามา แล้วก็จะมาเจอหลังคาหลากสีนะคะ เป็นบ้านนะคะ บ้านนานะคะ หลังคาหลากสี เดี๋ยวก็ถึงชีลองฟาร์มแล้วค่ะ จะมองเห็นรั้วเหล็กนะคะ ชีลองฟาร์มแพะเรามีป้ายบอกด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ลูกผสมนะคะ ชอบแบบไหนมาดูด้วยตานะคะ พ่อพันธุ์เราก็มีอยู่3ตัวนะคะ 3พ่อพันธุ์นะคะ ที่เราจะ บางคนต้องการพ่อพันธุ์ไปด้วยเราก็มีให้นะคะ อันนี้ตัวที่1นะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ มาเลือกก่อนนะคะ เหมือนชุดแม่สาวเมื่อกี้นะคะ ใครมาก่อนก็ได้ไปก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ คอกแพะบ้านๆฟาร์มแพะบ้านๆช่วงนี้เราจะปล่อยนะคะ เพราะว่า พื้นที่นาบางคนบางท่านยังไม่ได้ไถไม่ได้หว่านนะคะ อันนี้ที่นาของเราเองนะคะ อันนั้นคอกวัวนะคะ ที่นาของเราเองนะคะ อยู่ที่นาของเรานะคะ ตัวที่2ตัวผู้นะคะ พ่อพันธุ์ นะคะ นี่อีกตัวหนึ่งนะคะ เปื้อนหน่อยนะคะ ขี้เยี่ยว อันนั้นตัวที่2นะคะ อ้าวตัวหนึ่งไปไหนอีกแล้ว อ้าวตัวหนึ่งไม่เห็นนะคะ อ๋อตัวหนึ่งเป็นพ่อพันธุ์ ตัวเล็กนะคะ หัวสีซีดๆนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอยู่เลยนะคะ หนึ่ง สอง สามนะคะ นี่ที่นาของเราเองนะคะ ปีนี้เราจะไม่ไถไม่หว่านนะคะ เป็นปลูกหญ้าให้น้องๆแพะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะนั่นจะเป็นคอกแพะของเรา หญ้ากำลังขึ้นเต็มนะคะหญ้าธรรมชาตินะคะ นี่นะคะ ท่านใดสนใจนะคะพวกนี้จะเป็นพวกแม่สาวนะคะ แม่สาวจะไม่ตัวใหญ่นะคะ บางตัวก็ท้องแก่แล้วนะคะ ผสมคะเค้ากันไปนะคะ บางตัวก็เพิ่งผสมนะคะ บางตัวก็2 เดือน บางตัวก็3 เดือน บางตัวก็4 เดือน บางตัวก็ใกล้คลอดแล้วนะคะ อย่างแม่นี้นะคะ ใกล้คลอดแล้วนะคะ อวัยวะ นี่นะคะ เบอร์แล้วนะคะ จะสกปรกหน่อยนะคะ ช่วงนี้มันเป็นสัดกันนะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่แล้วพื้นดินเราเฉอะแฉะนะคะ เมื่อกี้ ก็จะเปื้อนดินเปื้อนโคลนธรรมดานะคะ แพะบ้านๆของคอกแพะบ้านๆก็จะประมาณนี้นะคะ อยู่กับดินกินกับทรายนะคะ นี่นะคะลูกเล็กเด็กแดงของเรา ชอบเล่นประมาณนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ มาชมเลยนะคะ มาคุยกันก่อนนะคะ ชอบตัวไหนนะคะ ซื้อเยอะก็มีส่วนลดธรรมดานะคะ หรือว่ามาเลือกเอาก่อนนะคะ มาเลือกก่อนได้ก่อนนะคะ แม่สาวท้องแรกก็อยู่ประมาณ 5,000 นะคะ ราคามีไว้ต่อรองนะคะ แม่เก่าที่เคยผ่านการมีลูกแล้วก็อยู่ประมาณ 6,000 6,500 นะคะ ช่วงนี้นะคะ ท้องแก่ท้องอ่อนผสมคะเค้ากันไปนะคะ มาเลือกเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แพะชีลองฟาร์มก็อยู่ประมาณนี้ ท้องแก่ท้องอ่อนคละไซส์กันนะคะ ตอนนี้เราไม่ให้กระถินนะคะ เราให้กินหญ้านะคะ ตอนนี้หญ้าเยอะมากนะคะ ก็จะเน้นเป็นหญ้านะคะช่วงนี้ นอกจากเขาไถ นาใกล้เคียงไถหว่านข้าวหว่านอะไรเราถึงจะเริ่มตัดไปขังคอกหรือว่าปล่อย เฉพาะบริเวณพื้นที่นาของตัวเองนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะสวย สนใจมาเลยนะคะ หรือว่าใครไม่มีเวลามาก็ จะเป็นเล่นไลน์หรือ Messenger มาคุยกันนะคะ แชทมานะคะ